ลิซ่าเดินเข้าห้องน้ำที่บ้านอเมริกา คนดู ยี่สิบแปด ล้านแล้ว คลิปนี้โฟกัสได้หลายจุดมาก สร้างความฮือฮาได้เพียงชั่วข้ามคืนเลยจริงๆค่ะ สำหรับซุปตาสาวระดับโลกอย่างลิซ่าลลิสามโนบาล ที่ไม่ว่าจะหยิบจับหรือทำอะไร ก็มักจะเป็นกระแสทำให้เป็นที่พูดถึงอยู่ตลอดเวลา โดยล่าสุดลิซ่าก็ทำเอาโซเชียลแทบแตก เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์คลิปเดินเข้าห้องน้ำด้วยความมั่นแบบสับๆ เห็นแล้วเลิศสุดๆ พร้อมใส่เพลงสุดฮิต Rockstar ของตนเอง ที่เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลออกมาได้ไม่กี่วัน ก็ได้รับกระแสความปังอย่างถล่มทลาย งานนี้ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ ลิซ่าลงคลิปดังกล่าวได้ไม่เท่าไหร่ ยอดคนดูก็พุ่งสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านกว่าครั้ง ซึ่งต่อมาก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามาโฟกัสอยู่หลายจุดเช่นกัน อาทิ บ้านที่อเมริกาปะคุ้นๆ สวยเนอะ แค่อ่างล้างหน้ายังสวยอ่ะ แบบนี้น้ำหอมราคาจะเป็นไงครับ กางเกงแฟชั่นมาก แต่ถ้าเราใส่คนทักแน่นอนว่าเปื้อนอะไรมา จริตการเข้าห้องน้ำจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บัตรประชาชนใช้นางสาวหรือนางฟ้าคะ เป็นต้น ขอขอบคุณภาพลิซ่าลลิสา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ